สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูฝนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนของคุณครูฝน วันนี้นะคะครูฝนมาในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้ครูฝนจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นเด็กๆไปติดตามชมกันได้เลยนะคะ แต่ก่อนอื่นเตรียมสมุดให้พร้อม แล้วไปเฉลยแบบฝึกหัดในสัปดาห์ที่แล้วกับพี่น้ำหวานได้เลยค่ะ
ช่วงเฉลยแบบฝึกหัดกับพี่น้ำหวาน พบกับพี่น้ำหวานอีกแล้วนะคะ เราไปเฉลยแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ
ครั้งที่แล้วนะคะครูฝนให้เด็กๆทำใบงานนะคะ เรื่องรัฐธรรมนูญกับการปกครองนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาสิทธิราชย์นะคะ มาเป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะ เมื่อพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้านะคะ ซึ่งเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่เจ็ดนะคะ อำนาจสูงสุดที่ใช้ปกครองประเทศเรียกว่า อำนาจอธิปไตยนะคะ โดยแบ่งออกเป็น สาม ด้านนะคะ ด้านแรกนะคะก็คือนิติบัญญัติ เด็กๆก็พิมพ์ลงไปนะคะ ใช้อำนาจผ่านทาง ผ่านทางไหนคะเด็กๆ รัฐสภานะคะ สองนะคะก็คือฝ่ายอะไรเอ่ย ฝ่ายบริหารนั่นเองนะคะ ใช้อำนาจผ่านคณะรัฐมนตรี ต่อมานะคะ สุดท้ายก็คือฝ่ายตุลาการนะคะ ผ่านศาลนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ อำนาจอธิปไตยนะคะ เราก็จะแบ่งได้เป็นสามฝ่ายนะคะ ฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายบริหาร แล้วก็ตุลาการนะคะ นิติบัญญัตินะคะ เราก็จะผ่านรัฐสภา ฝ่ายบริหารผ่านทางรัฐบาล แล้วก็อำนาจตุลาการก็จะผ่านทางศาลนะคะ ต่อมานะคะ รัฐสภามีหน้าที่ออกกฎหมายนะคะ ส่วนรัฐบาลนะคะก็คือมีหน้าที่บริหารแล้วก็พัฒนาประเทศ ส่วนศาลนะคะก็จะมีหน้าที่พิจารณาแล้วก็พิพากษานะคะ คดีความต่างๆนั่นเอง แบบนี้นะคะ เด็กๆคนไหนที่ยังไม่ทำแบบฝึกหัดนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นคะแนนเก็บของเด็กๆเองนะคะ สำหรับวันนี้พี่น้ำหวานลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้า บ๊ายบายค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆหลังจากที่เฉลยแบบฝึกหัดกับพี่น้ำหวานไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอนะคะสำหรับวันนี้ครูฝนจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น เด็กๆไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ
วันนี้นะคะครูฝนจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายคุ้มครองเด็ก ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
พระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก กฎหมายที่ให้ความสำคัญกับการคุ้มครองสวัสดิภาพของเด็ก การสงเคราะห์ คุ้มครอง พัฒนา ฟื้นฟูเด็ก โดยคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดที่เด็กจะได้รับ ซึ่งประกอบด้วย เก้า หมวด หมวดที่ หนึ่ง คณะกรรมการคุ้มครองเด็ก คณะกรรมการคุ้มครองเด็กแห่งชาติ คณะกรรมการคุ้มครองเด็กระดับจังหวัด หมวดที่ สอง การปฏิบัติต่อเด็ก ผู้ปกครองอุปการะเลี้ยงดู พนักงานเจ้าหน้าที่ทำหน้าที่คุ้มครองสวัสดิภาพเด็กในพื้นที่รับผิดชอบ หมวดที่ สาม การสงเคราะห์เด็ก กำหนดลักษณะเด็กที่พึงได้รับการสงเคราะห์ กำหนดเกณฑ์และวิธีการสงเคราะห์เด็ก หมวดที่ สี่ การคุ้มครองสวัสดิภาพเด็ก กำหนดลักษณะของเด็กที่พึงได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพ รวมถึงในกรณีเด็กที่ถูกทารุณกรรม หมวดที่ ห้า ผู้คุ้มครองสวัสดิภาพเด็ก กำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการในการแต่งตั้งผู้คุ้มครองสวัสดิภาพเด็กเพื่อกำกับดูแลเด็ก หมวดที่ หก สถานรับเลี้ยงเด็ก สถานแรกรับ สถานสงเคราะห์ สถานคุ้มครองสวัสดิภาพ และสถานพัฒนาและฟื้นฟู กำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการในการจัดตั้งสถานรับเลี้ยงเด็ก สถานแรกรับ สถานสงเคราะห์ สถานคุ้มครองสวัสดิภาพ สถานพัฒนาและฟื้นฟู หมวดที่ เจ็ด การส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา โรงเรียนและสถานศึกษา ต้องจัดให้มีระบบงานและกิจกรรมในการแนะแนว เพื่อส่งเสริมความประพฤติที่เหมาะสม ความรับผิดชอบต่อสังคม ให้คำปรึกษาและฝึกอบรมแก่นักเรียน ความปลอดภัยแก่นักเรียนนักศึกษา ให้อำนาจในการส่งเสริมความประพฤติของนักเรียนและนักศึกษา หมวดที่ แปด กองทุนคุ้มครองเด็ก จัดตั้งกองทุนเพื่อเป็นทุนใช้จ่ายในการสงเคราะห์ คุ้มครองสวัสดิภาพและส่งเสริมความประพฤติเด็ก หมวดที่ เก้า บทกำหนดโทษ กำหนดโทษทางอาญาแก่ผู้ฝ่าฝืน สาระสำคัญของกฎหมาย หนึ่ง เด็กตามกลุ่มเป้าหมายคือใคร คือ บุคคลที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ แต่ไม่รวมถึงผู้ที่บรรลุนิติภาวะด้วยการสมรส สอง เด็กที่พึงได้รับการสงเคราะห์คือใคร เด็กเร่ร่อนหรือเด็กกำพร้า เด็กที่ถูกทอดทิ้งหรือพลัดหลงณที่ใดที่หนึ่ง เด็กที่ผู้ปกครองไม่สามารถอุปการะหรือเลี้ยงดูได้ด้วยเหตุผลใดๆ เช่น ถูกจำคุก กักขัง พิการ ทุพพลภาพ เจ็บป่วยเรื้อรัง ยากจน เป็นผู้เยาว์ หย่าร้าง โรคจิต โรคประสาท เด็กที่ผู้ปกครองมีพฤติกรรม หรือประกอบอาชีพไม่เหมาะสม เด็กที่ได้รับการเลี้ยงดูโดยมิชอบ ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการกระทำ หรือแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ เด็กพิการ เด็กที่อยู่ในสภาพยากลำบาก เด็กที่อยู่ในสภาพที่จำต้องได้รับการสงเคราะห์ตามกำหนดกฎกระทรวง เด็กที่กระทำผิด ต้องหาว่ากระทำผิด เด็กได้รับความเสียหายจากการกระทำความผิดทางอาญา สาม เด็กที่พึงได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพ หนึ่ง เด็กที่ถูกทารุณกรรม การทำร้ายร่างกาย การทำร้ายจิตใจ การล่วงละเมิดทางเพศ การปล่อยปละละเลยและทอดทิ้ง สอง เด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำผิด สาม เด็กที่อยู่ในสภาพที่จำต้องได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพตามกฎกระทรวง การปฏิบัติต่อเด็ก ต้องคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของเด็กและไม่เลือกปฏิบัติ บทบาทของผู้ปกครอง ผู้ปกครองต้องไม่กระทำ ทอดทิ้งเด็กไว้สถานที่รับเลี้ยงและไม่มารับกลับ ละทิ้งเด็กไม่ป้องกันดูแลอย่างเหมาะสม จงใจหรือละเลยไม่ให้สิ่งที่จำเป็นในการดำรงชีวิต ขัดขวางการเจริญเติบโตหรือพัฒนาการของเด็ก ปฏิบัติต่อเด็กในลักษณะการเลี้ยงดูโดยมิชอบ บทบาทของโรงเรียนสถานศึกษา โรงเรียนและสถานศึกษาต้องจัดให้มีระบบงานและกิจกรรมแนะแนว ให้คำปรึกษาแก่นักเรียน นักศึกษา ผู้ปกครอง เพื่อส่งเสริมความประพฤติที่เหมาะสม ความรับผิดชอบต่อสังคม และความปลอดภัยแก่นักเรียนนักศึกษา บทบาทบุคคลทั่วไป หากพบเห็นการทำร้ายเด็ก รีบแจ้งพนักงานเจ้าหน้าที่ พนักงานฝ่ายปกครอง หรือตำรวจ หรือผู้มีหน้าที่คุ้มครองสวัสดิภาพเด็กตามมาตรา ยี่สิบสี่ บทบาทพนักงานเจ้าหน้าที่ หนึ่ง เมื่อพนักงานเจ้าหน้าที่ พนักงานฝ่ายปกครอง หรือตำรวจ หรือผู้มีหน้าที่คุ้มครองสวัสดิภาพเด็กได้รับแจ้งเหตุ ให้มีอำนาจเข้าตรวจค้น และมีอำนาจแยกตัวเด็ก จากครอบครัวเด็กเพื่อคุ้มครองสวัสดิภาพเด็ก สอง ให้มีการตรวจรักษาทางร่างกายและจิตใจทันที สาม กรณีที่ต้องสืบเสาะและพินิจเกี่ยวกับเด็กและครอบครัว อาจส่งตัวเด็กไปสถานแรกรับก่อน กรณีที่ผู้ปกครองหรือญาติเด็กเป็นผู้กระทำทารุณกรรม ห้า มีอำนาจหน้าที่ดูแลและตรวจสอบ ตัวอย่างกรณีศึกษา ตัวอย่างกรณีศึกษากรณีที่หนึ่ง เด็กหญิงกอย่าวัยสามขวบ ถูกพ่อแม่ทอดทิ้งไว้ในที่สาธารณะ ป้าตาเดินผ่านมาเห็นจึงโทรแจ้งตำรวจ พนักงานเจ้าหน้าที่จึงเข้ามาคุ้มครองเด็ก โดยนำเด็กไปตรวจร่างกายเบื้องต้นที่โรงพยาบาล และดำเนินการสืบเสาะและพินิจเกี่ยวกับเด็กและครอบครัว โดยอาจส่งเด็กเข้าไปยังสถานแรกรับ เป็นการชั่วคราวเพื่อดำเนินการต่อไป ตัวอย่างกรณีศึกษากรณีที่สอง เด็กชายต้นกล้าถูกพ่อตีทุกวัน มีบาดแผลและรอยฟกช้ำทั่วตัว ลุงโชคเพื่อนบ้านจึงโทรแจ้งตำรวจ พนักงานเจ้าหน้าที่จึงเข้ามาคุ้มครองเด็ก โดยนำเด็กไปตรวจร่างกายเบื้องต้นที่โรงพยาบาล และดำเนินการสืบเสาะและพินิจเกี่ยวกับเด็กและครอบครัว โดยอาจส่งเด็กไปอยู่ในความดูแลของเครือญาติ หรือสถานแรกรับเป็นการชั่วคราวเพื่อดำเนินการต่อไป พระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นกฎหมายที่ให้ความสำคัญกับการคุ้มครองเด็ก ทุกกลุ่มเป้าหมายในสังคม ทั้งกลุ่มเด็กทั่วไป ได้แก่ นักเรียน นักศึกษา และกลุ่มเด็กจำเป็นต้องได้รับการคุ้มครองและสงเคราะห์ เช่นเด็กเร่ร่อน เด็กถูกทารุณกรรม โดยกำหนดบทบาทหน้าที่ทั้งในระดับมหภาค ผ่านกลไกคณะกรรมการคุ้มครองเด็ก ทั้งในระดับชาติและระดับจังหวัด และในระดับจุลภาค ผ่านการทำหน้าที่ของผู้ปกครอง โรงเรียน บุคคลทั่วไป และพนักงานเจ้าหน้าที่ในการร่วมกันคุ้มครองเด็กในสังคม ให้สามารถเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพต่อไปในอนาคต
วันนี้นะคะครูฝนก็มีแบบฝึกหัดมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ ให้นักเรียนนะคะอ่านสถานการณ์ดังต่อไปนี้นะคะ แล้วตอบคำถามนะคะ คุณครูก็จะมีสถานการณ์ให้เด็กๆอ่านนะคะ เด็กๆไม่ต้องเขียนสถานการณ์ลงในสมุดนะคะ จากนั้นนะคะให้เด็กๆเขียนวันที่นะคะ เขียนโจทย์ลงในสมุดแบบของคุณครูฝนได้เลยนะคะ ก็คือให้เด็กๆอ่านสถานการณ์แล้วตอบคำถามนะคะ มีทั้งหมด ห้า ข้อ สิบ คะแนนนะคะ ขอให้เด็กๆตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ อย่าลืมนะคะ สถานการณ์ที่คุณครูฝนให้ในอีกแผ่นหนึ่งนะคะ เด็กๆไม่ต้องลอกลงสมุดนะคะ
เด็กคนใดที่มีข้อสงสัยสามารถสอบถามคุณครูฝนได้เลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน และที่สำคัญดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงอย่างสม่ำเสมอ สำหรับวันนี้คุณครูฝนลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so right, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.